เรียนเชิญคณาจารย์ทุกท่านและนักเรียนทุกคนทำสมาธิ เพื่อน้อมจิตรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่มีต่อปวงชนชาวไทย และเป็นการถวายพระพรชัยมงคลแด่พระองค์ท่านค่ะ ทั้งหมดทำสมาธิ ทั้งหมดออกจากสมาธิ
ลำดับต่อไปขอเชิญคณาจารย์ทุกท่านและนักเรียนทุกคนร่วมกันร้องเพลงสดุดีมหาราชาและเพลงสรรเสริญพระบารมีครับ นักเรียนทั้งหมดตรง
ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหารา ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพธิ์ร่มไทรของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจักรีเบิกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี อาองค์พระสยมบรมราชันวันลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สดุดี มหาราชา สดุดี มหาราชินี
ทั้งหมดถวายคำนับ ทั้งหมดนั่ง
ลำดับต่อไป ขอเชิญชมภาพประมวลพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เพื่อเป็นการระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันใหญ่หลวงของพระองค์ ที่ทรงมุ่งมั่นบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ โดยมิได้ทรงย่อท้อต่อความยากลำบาก เคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลอดระยะอันเวลายาวนาน เพื่อให้ประชาชนได้อยู่ดีมีสุขค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชินีในรัชกาลที่เก้า แห่งราชจักรีวงศ์ พระนามเดิม หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ กิติยากร เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ทรงอภิเษกสมรสเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ณ วังสระปทุม และได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ให้เป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินี เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ตลอดระยะเวลาแห่งการดำรงพระราชอิสริยยศพระราชินี จนถึงสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ได้ทรงปฏิบัติภารกิจน้อยใหญ่นานับประการ ทั้งในฐานะพระผู้เป็นที่พึ่งของปวงชนชาวไทย และในฐานะคู่บุญคู่พระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในด้านความมั่นคงของประเทศ พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมทหารที่ปฏิบัติการต่อสู้กับผู้ก่อการร้ายตามชายแดน ถึงฐานปฏิบัติการต่างๆ แม้เป็นที่เสี่ยงภัยอันตราย ก็ทรงพระวิริยะอุตสาหะ เสด็จไปทรงดูแลทุกสุข เป็นขวัญกำลังใจให้ทหารต่อสู้ปกป้องผืนแผ่นดิน นำความร่มเย็นเป็นสุขมาสู่ประชาชน ในด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต ทรงก่อตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพพิเศษ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ เพื่อสนับสนุนการประดิษฐ์ศิลปะพื้นบ้าน ให้เป็นอาชีพเสริม แก่ชาวบ้านและชาวนา นอกจากนี้ยังได้ทรงริเริ่มโครงการพระราชดำริที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ อาทิ โครงการป่ารักน้ำ ณ ตำบลส่องดาว อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร โครงการอนุรักษ์เต่าทะเลที่เกาะมัน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง โครงการศูนย์เพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์สัตว์ป่าที่ช่องปล่องบน จังหวัดสระแก้ว เมื่อทรงว่างเว้นจากพระราชกรณียกิจดังกล่าว จึงจะทรงมีเวลาว่างสำหรับถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและทูลกระหม่อมทุกพระองค์ ทรงเป็นพระมารดาที่น่าเคารพของทูลกระหม่อม ทรงอบรมพระราชโอรสและพระราชธิดาด้วยพระองค์เองตามแบบไทย ให้รู้จักเคารพเชื่อฟังผู้ใหญ่ และหัดทรงงานด้วยพระองค์เอง นับได้ว่าเป็นบุญของชาติและประชาชนชาวไทยที่มีสมเด็จพระบรมราชินีนาถผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ เพียบพร้อมด้วยคุณลักษณะแห่งรัตนนารีโดยแท้ พระองค์มิได้ทรงเป็นพระบรมราชินีที่มีพระสิริโฉมเป็นเลิศเท่านั้น หากแต่ยังทรงพระปรีชาเชี่ยวชาญในกิจกรรมต่างๆ ดังปรากฏผลเป็นที่ประจักษ์เสมอมา อาจกล่าวได้ว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถของชาติไทย ทรงเป็นพระบรมราชินีที่ทรงได้รับการสรรเสริญพระเกียรติคุณจากนานาประเทศอย่างกว้างขวางยิ่งกว่าพระบรมราชินีพระองค์ใดในโลก
จากภาพพระราชกรณียกิจดังกล่าว จะเห็นได้ว่าเราคนไทยโชคดีเป็นอย่างยิ่ง ที่มีสมเด็จพระบรมราชินีนาถผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ เพียบพร้อมด้วยคุณลักษณะแห่งรัตนารัตนนารีโดยแท้ พระองค์มิได้ทรงเป็นพระบรมราชินีที่มีพระสิริโฉมเป็นเลิศเท่านั้น หากแต่ยังทรงพระปรีชาเชี่ยวชาญในกิจการต่างๆ ซึ่งปรากฏผลเป็นที่ประจักษ์แก่ปวงชนโดยตลอด ทรงยึดมั่นในพระบวรพระพุทธศาสนา พระคุณธรรม พระปัญญาคุณ และพระเมตตากรุณาคุณ ซึ่งทรงดำรงไว้มั่นคงตลอดมา เป็นปัจจัยส่งเสริมให้พระเกียรติคุณขจรกระจายไปทั่วในประเทศและนานาประเทศทั่วโลก อาจกล่าวได้ว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถของชาติไทย เป็นพระบรมราชินีที่ทรงได้รับการสรรเสริญพระเกียรติคุณจากนานาประเทศอย่างกว้างขวางยิ่ง กว่าพระพระบรมราชินีพระองค์อื่นใดในโลกครับ
ลำดับต่อไป เป็นกิจกรรมระลึกถึงพระคุณแม่ ขอเชิญตัวแทนนักเรียนจากกลุ่มสาระภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ กล่าวถึงความรู้สึกที่มีต่อแม่ โดยเรียงลำดับจาก ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาญี่ปุ่น ขอเชิญค่ะ
แม่ คำคำนี้เป็นคำที่มีความหมายแตกต่างออกไปในความคิดของลูกแต่ละคน แม่สำหรับลูกบางคน